สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้แบบจะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ ก็คือเป็น หัวลากพร้อมกับหางเซมิดัมนะคะ ซึ่งหัวลากของเราจะเป็นตัว 12 ล้อนั่นเองนะคะนี่เลยด้านหลังสีเขียวๆนี่เลยค่ะ
นี่ ครับผมมาใหม่เลยนะล้างเสร็จแล้วก็จับรีวิวให้ดูเลยเห็นไหม
ใช
ตัว่นี้ก็ยกดัมให้ดูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นISUZU 360นะ
ใช่
12ล้ออันนี้ก็ลงเล่มเรียบร้อยเนาะ
นั่นเล่มเป็น 12 ล้อแล้วเรียบร้อยนะคะ
เฉพาะ ใส่เพลาเพิ่มก็ประมาณ 250,000 พร้อมเขียนแบบนะ
ใช่แล้ว
ประมาณเนี้ย
ไอเขียนแบบว่าโคตรแพงเลย
โคตรแพงครับรถปีไหนน้องแปมคันนี้
ก็สำหรับปีนะคะจะเป็นปี 2563 นะคะ ราคาที่เปิดหน้าร้านแพ็คคู่นะลูกค้า ราคาแพ็คคู่นะคะอยู่ที่ 2,850,000 บาท เงินดาวนะคะ ดาวขั้นต่ำเริ่มต้นอยู่ที่ 200,000 บาทไม่รวมประกันนะลูกค้า ส่งค่างวดเนี่ย 62,000 นะคะ 60 งวดนั่นเอง
62,000นะ
ใช่
คู่นี้คือไม่ขายแยกนะ ไปแบบนี้เลยนะ
ใช่แล้ว
นี่มา
มาพร้อมกับดัมเขาเรียกว่าดัมเสาธงเนาะ
เสาอากาศเสาธงก็ได้
เสาอากาศ
นะครับนี่ของอู่สอสมบัตินะ เห็นไหมตัวนี้ยกน้ำมาอยู่นะเสาอากาศนะครับหางยาว9เมตรนะ
ใช่ครับ
เหมาะสำหรับ
รถการเกษตร
พืชไร่ พืชไร่ครับนี่
ส่วนความสูงก็จะอยู่ที่2เมตร30นั่นเองนะคะ ความกว้างก็อยู่2เมตร50ปกติเลย
ครับ2 เมตร 50ไปวัดนอกนะดูดิ สวยนะสี เขาเพิ่งทำมาใหม่ นะเพิ่งทำมาใหม่เดี๋ยวพาไปดูอีกทีดูหางก่อนนี่ หางสวยเลยตัวนี้เขาก็ดามซับมา เพื่อความแข็งแรงนะตัวนี้ เพราะตัวนี้มัน
อ่อนเหรอ
อ่อนแล้วก็มันเล็กสุดไงของคัสซี
อ๋อ
เล็กสุดละ แต่สีเลี่ยมๆสีเดิมเลยนะ มาพวก ข้าวไหมพวกนี้
ใช่
เนี่ยอันนี้ก็ซับมา
ข้าวมัน สำปะหลังได้หมดอ้อย
ได้หมดนะ เนี่ย
อ้อยได้ไหม อ้อยได้ข้าวโพดได้
อ้อยเหรอ ก็ได้อยู่นะมันแต่ส่วนมากอ้อยเขาใช้หางยาวกว่านี้ นี่ให้ดู สอสมบัติ ระวังหัวนะ
แต่สีสวยนะสีสวยนะ
เดิมเลยนะหางสองเพลา พื้นสวยนะครับ
ตัวหางมียางอะไรให้พร้อม
<laughs> นี่10น็อตนะมาหัวหาง สีเขียวเขียวมิ้นท์มะ
ใช่มิ้นหน่อย ว่าฝาท้ายมีมาไม่ครบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจับใส่ครบให้ครบแหละ
เป็นมีเนียมนะข้างหลัง
เรื่องดี
ใช่ดีสวยเลยนะ รถเลขไมล์อยู่ประมาณ500,000 กิโลนะ คันนี้
500,000
สภาพสวยเดี๋ยวดัมให้ดูดัมให้ลงให้ดูนะครับ
ยางดีนะคะ ตัวลูกอะยางดีเลย แต่ว่าตัวแม่จะมีอยู่ประมาณ2เส้นนี่แหละที่มันไม่ค่อยดี
ใช่ ยางค้ากันมากนะ หลายยี่ห้อเลย สีสวยนะไม่มีล้มนะครับ ตัวลูกตัวแม่นะครับ เดี๋ยวมาเก็บงานที่พวกสนิมพวกเนี้ยนะครับพ่นสีล้อขัดสีหัวพวกเนี้ย ของเสริมก็ ยกล้อได้นะเป็นถุงลม นะครับ ส่วนระบบดัมก็ต่อมาให้เป็น2ระบบไปนะ เนี่ยสายอีกสายหนึ่ง นะครับ
ก็เผื่อว่าคู่กับหางนี้ด้วย คู่กับหางอื่นด้วยได้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น2ระบบ2แบบก็คือ กับเสากลางก็ได้หรือว่า ดัมกลางก็ได้นะดัมกลางดัมกลางตะกแตนนะ ใช้ได้2แบบนะครับ ยางตัวแม่ก็ยางดีๆนะติดรถนะ
แต่จริงๆนี่คือมันสามารถยกได้สูงกว่านี้อีกใช่ไหม
สุดแล้ว
อันนี้ก็สุดแล้ว
สุดแล้วครับสุดแล้ว นะสุดแล้วเดี๋ยว สูงมากเลยนะ3ท่อน3ท่อนไหม
ใช่ใช่3ท่อน
ในกระบอกอีกได้อีกท่อนจังหรือเปล่า <laughs> นี่ยางหน้า เต็มๆนะครับ โอ้ต่อวาล์วมาให้แบบ ผ่อนแรงลมจับคู่หน้านะให้ไปจับคู่หลังก่อน เนี่ยรถสายลง เขานะติดวาล์วตรงนี้นะใส่วาล์วไล่ลมเร็ว สีหัวทำใหม่ครับเห็นเจ้าของบอกว่า เขาเคลมก่อนหมดประกันเขาบอก
อ๋อ
เคลมทำสีหมดประกันรถไม่โดนนะ
อืม
เนี่ยสีสวยเลย
แต่มันเหมือนแบบว่าใช้งานไปมันโดนหินโดนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก่อนหมดประกันอ่ะเคลมประกันก่อนเลยนะนี่ทำสีใหม่นะ ทั้งหัวเลยนะ
นั่นแสดงว่าตัวลูกก็ทำไปพร้อมกันเลยเหรอ
ลูกไม่แน่ใจว่าลูกสีเดิมหรือเปล่านะแต่แม่ที่เพิ่งทำมาใหม่เลย เนี่ยสีสวยนะ รถเดิม เดิมบางเลยนะ
สวยสวย
ดูข้างหลังอ่ะ ข้างหลังก็ตะเข็บเดิมนะครับ คนลังหมวกด้วย นะ
ภายในเป็นเบาะนอนนะลูกค้า
ใช่ฝั่งซ้ายเบาะนอนครับ
ดูค่ะ
มองบันไดก็พ่นด้วย นี่ ตีเบาะนอนนะ
มีเบาะนอนมา
ฝั่งนี้ก็ยางดีนะถังน้ำมันมี2ฝั่งไหม หรือฝั่งเดียวเนี่ย ได้ฝั่งเดียว
แต่ว่ายางที่มันไม่ดีจะเป็นไอเนี่ย
บางเส้น
สี่เส้นตรงนี้เลย
บางเส้นนะ
สี่เส้นตรงนี้ที่ดูไว้นะ
ครับ สภาพก็สวยเลยนะสวยเนี่ยคันสีเรียบๆนะล้างเสร็จแล้ว
แล้วก็ขัดสีหัวหน่อยพ่นกระทะร้อนหน่อย
ใช่ครับนี่
แล้วก็พ่นดำเก็บสนิมนิดหน่อยก็สวยแล้วเนี่ย
ครับ นี่ถุงลมไว้ยกล้อนะครับ เรียบสวยนะมาเก็บงานอีกทีไม่เยอะคันนี้
เก็บนิดหน่อยเก็บนิดหน่อยเพราะว่าแอร์เย็นดีอยู่
ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวให้แปมเอาดัมลงไหม โยก control ลงหน่อย ภายใน บอกคนขับขาดนิดนึงนะ เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวไปหุ้มให้ได้นะหุ้มให้ได้ตรงนี้นิดเดียว
นิดนึง คือไงนะดึงขึ้นแล้วด้านหน้า
ดึง ข้างล่างสิ นั่นแหละลงแล้ว โอ้โหลงเร็วมากเลย
แต่ตอนขึ้นช้าอยู่นะ
ขึ้นช้าขึ้นช้าไม่ต้องเร่งเครื่องก็ได้ตัวนี้ ก็บอกอันเนี้ย คือข้อดีเขายกสูงน้ำหนักเบา ซ่อมง่ายแต่ราคาแพงหน่อย นะ นี่ ลงนิ่มๆนะครับ อ่ะ มาดูภายในเลขไมล์กันหน่อยนะครับตัวนี้ปีไหนน้องแปม
ปี63ครับ
63 500,000 กิโล
ก็ตีไปกี่
เนี่ย 500,000 5 ปี
5 ปี 5 ปีเนาะ
500,000 ปีละแสน
ใช่
ปีละแสนนะภายใน
ภายในโอเคนะดูดีเลยนะ
สวยนะ
ค่อนข้างครบเลยอุปกรณ์แค่ว่าตรงเนี้ยเขาเหมือนเสริมขึ้นมาหน่อย
ครับเนี่ย ต้องใส่อยู่แล้วตรงเนี้ยเข้าเกียร์ง่ายนะครับ
ใช่
เบาะนอนนะ
ติดเบาะนอนเลยค่ะ
สวย
น่าจะวิ่งไกลอยู่นะ
ฝาครอบเบรกมืออยู่นะพวงมาลัยก็สวยเลยนะ
ใช่
ดูแลดีนะครับตรงนี้หน่อยติดตรงนี้หนึ่งสนิมมาติดมือแล้วเนี่ย
โอ้ทุกคันทุกคัน
แดงแล้ว <laughs> เราจับเนี่ยอ่ะสตาร์ท
มานะ
ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับ ว่าแบตเตอรี่ดีเลยอะ ว่า
เท้านะ
ติดเท้านะน่าจะจูนมานิดนึงนะ ไม่มีควันเลยอะ สเต็ปใช้งานนะครับไม่รุนแรง นะครับ ยกน้ำเลยไหม ยกน้ำเข้าเกียร์ฝางให้ยกให้สุดเลยปล่อยยกสุดเลย รอบหนึ่งนะครับ เนี่ยกระบะสวยนะครับ
ยังไม่ขึ้น
ปล่อยสักพักหนึ่งมันขึ้นเองปล่อยคลัตช์ได้ยัง ขึ้นแล้ว นี่ ยกนิ่มๆนะเข้าเกษตรนะครับ เหมาะกับงาน พืชไร่ครับตัวนี้เพราะจะซีมเล็ก นะจะซีมเล็กครับ ยาว9 เมตร ท่านใดสนใจสเปคนี้อยู่ครับมาดูได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะครับ แล้วแบบยกดำให้ดู
อันนี้คืออะไร มันมีอีกล็อกนึงอ่ะ
เบรกเอาไว้เบรกอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
เร่งเครื่องไหมหรืออะไร เอาสุดเลยก็ได้อะ สีสวยมากนะครับ ให้มองระยะไกล เสาอากาศเขาดีครับข้อดีคือยกได้สูงนะครับ น้ำหนักเบา นะครับ ซึ่งขาตั๊กแตนทำไม่ได้แบบนี้ นะครับ โอเค
ที่ฝากมันใช่ไหม
ใช่ต้องปิดที่ฝากเหมือนเดิม
อันนี้แล้วเราปล่อยแล้วคือมันจะเหมือน
ไม่ลงละ
ลงมา ไม่ได้ใช้ตัวระบบของตัวนี้นานมากๆก็เลยแบบ
ค่อยมานะ
กลัวว่ามันจะไม่เหมือนกัน
<laughs> เนี่ย น่าจะตัวเพลาเสริมน่าจะติดตั้งมากับสอสมบัตินะ การวางถัง ลมถัง แบตเตอรี่อยู่ข้างล่างนะการขโมยได้ดีนะครับ การดาม สวยงามนะครับ
ได้ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวน้ำหนัก เปล่าของตัวรถ เฉพาะตัวรถนะคะ แม่ลูกที่ไปชั่งมาตอนเราไปรับมาเนาะก็อยู่ที่ประมาณ 16 ตัน 180 กิโลค่ะ ก็เท่ากับว่าได้34
34 ตันนะ
ประมาณ
ประมาณนี้นะครับนี่12 ล้อนะครับ ภาพสวยงามพร้อมใช้งานเลยก็เหลือแค่เก็บงานนิดหน่อย
ใช่
นะครับราคาก็มาคุยกันได้
หน้าร้านนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ถ้าสนใจคู่นี้นะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามแบบ เผื่ออยากตัดอะไรเงี้ยก็โทรสายด่วนได้เลย
ราคาตัดนะ
เบอร์เจทิปนะคะ เบอร์เจทิปจะเป็นเบอร์ 0946291494 ค่ะ ส่วนเบอร์แบบจะเป็นเบอร์ 0835954428 นะคะ ส่วน อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ถ้าแบบเราลืมยกหัวเก๋งไหม
เดี๋ยวได้ยกดูเครื่อง
เดี๋ยวให้ดูยกหัวเก๋งไปด้วยเลย ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาได้ค่ะ ไลน์เป็นไลน์ ID ตัว at นะคะ 187KLMOH ค่ะ เดี๋ยวไปดู
ไป
ยกหัวก่อน
ผมกินกันต่อนะครับ
ลืมยกหัวไม่ได้เลย
ดูดิ โดนแดดไหมสีสะท้อนไหมแสบตามาก เปิดฝาหมวกกันหน่อย นี่อ่ะ ดึงสลัก
โอ้ไม่ได้
<laughs>
ต้องใช้แรงหน่อย
นี่ ได้แล้ว มาดูใต้หัวเก๋งกันบ้างครับดูเครื่องกันหน่อย
สุดละ
สุดแล้วเหรอ ก็ว่ายังไม่สุดเลยยังไม่ล็อกเลยเนี่ย
ยัง เดี๋ยวก็สุด
แค่ล็อกเลย
โอเค
ล็อกแล้วโอเคนะครับจะได้ safety นี่ใต้หัวเก๋งนะ ทางกันร้อนนะครับหม้อน้ำ นะเครื่องใส่กิ้งเลย รอยยาสีทองครับ เครื่อง ดูใต้เครื่องหน่อย เครื่องเยิ้มไม่เลยไม่มีนะไม่เยิ้มนะข้างล่าง คัสซีก็เดิมนะข้างหน้านะครับ เดิมกิ๊บเลย หม้อน้ำ ขาวอยู่มาดูฝั่ง คนขับกันบ้างนะ ฝั่งนี้ครับ สวยงามนะ นี่ครับ ครับสวยเดิมนะครับ นี่ก็เป็น เลอะๆสีหน่อยตอนเขาเก็บสีมานะ เครื่องสวยนะครับ ท่อสวยมากเลยนะ
สวยงามมาก
ขาวหมดเลยนะครับรถวิ่งล่องนะ เดี๋ยวพวก สายไฟพวกนี้แล้วมันไล่เก็บอีกที รอบๆอยู่เนี้ยนะครับไล่เก็บบอกให้
ใช่
นะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อน้องแปมพิทิพย์มาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะติดต่อได้ทั้ง2เบอร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีรีวิว สามยี่
3ที่เข้าใหม่3 ชุดเลย่
นี ใช่
นะ
แต่ว่าติดจองมาละคันหนึ่ง
หนึ่งชุดนะ
ใช่ค่ะ
ครับราคาเบาๆ
ก็ ไม่แรงไม่แรง690,000เท่านั้นบอกอุ้ยบอกราคาไว้เลยเหรอ
<laughs>
ไม่เนียนเลยไม่เนียนเลย <laughs> ก็นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเชคแชมป์มอเตอร์ด้วยนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับ หัวลาก
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ